ซึ่งรอน อาร์เทสนั้นนะครับเคยถูกจัดอันดับว่าเป็นนักบาส NBA ที่คนเกลียดมากที่สุด เขาถูกเกลียดจากแฟนๆไม่พอครับ อันดับนี้ถูกจัดขึ้นนะครับว่าเขาเป็นนักบาสที่เพื่อนร่วมอาชีพหลายคน ไม่ชอบขี้หน้าด้วย เขาได้มีการประกาศครับ เขาจะเปลี่ยนชื่อจากรอน อาร์เทสเป็นเมตตา เวิลด์ พีซหรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือ เมตตาโลกสันติ ซึ่งชื่อนี้หลายคนก็ถามว่ารอนคุณจะเปลี่ยนมันทำไม ทำไมคุณไม่เปลี่ยนพฤติกรรมของคุณ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน In the Zone by วัชรินทร์ จตุชัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ในรายการ In the Zone นะครับ รายการที่จะพาทุกท่านนะครับไปรู้ลึกรู้จริงในเรื่องราวของบาสเกตบอล NBA ครับ และในวันนี้ครับผมเอ๋ วัชรินทร์ จตุชัยนะครับ หรือ เอ๋ NBA ก็จะนำเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆครับ ซึ่งในวันนี้ครับก็เป็นเรื่องราวของเมตตา เวิลด์ พีซที่เคยบอกว่าชีวิตของเขาดีขึ้นจากการเลิกโทษคนอื่นเชื่อว่าหลายคนนะครับอาจจะคุ้นเคยกับชื่อของเมตตา เวิลด์ พีซแต่ย้อนกลับไปนะครับรอน อาร์เทสนั่นคือชื่อจริงของเขา ซึ่งรอน อาร์เทสนั้นนะครับเคยถูกจัดอันดับว่าเป็นนักบาส NBA ที่คนเกลียดมากที่สุดจากการจัดอันดับของ Bleacher Report รวมถึง ESPN ด้วยครับ เขาถูกเกลียดจากแฟนๆไม่พอครับ อันดับนี้ถูกจัดขึ้นนะครับว่าเขาเป็นนักบาสที่เพื่อนร่วมอาชีพหลายคน ไม่ชอบขี้หน้าด้วย ซึ่งรอน อาร์เทสนะครับบอกว่าตัวเขาไม่ได้สนใจอะไรเลยครับไม่ว่าใครจะเกลียดหรือใครจะไม่ชอบเขาก็ตาม เพราะเขาบอกว่าชีวิตของเขานั้นน่ะในตอนที่เขาเล่น มันเป็นตัวของเขาเอง อาร์เทสเคยบอกสั้นๆบอกว่ามีครั้งหนึ่งครับที่เขากำลังเล่นบาสเกตบอลอยู่ แล้วเขาได้ยินเสียงตะโกนจากข้างสนามครับ บอกว่าไอ้คนนี้มันห่วยแตก อาร์เทสมันเป็นคนที่เล่นบาสกระจอกที่สุด อาร์เทสบอกว่าตอนนั้นน่ะเขาแทบอยากจะออกจากสนามขึ้นไปต่อยหน้าคนคนนั้นด้วยซ้ำเพียงแต่เขาไม่รู้ว่าใครพูด ซึ่งแน่นอนครับว่าพฤติกรรมของรอน อาร์เทสหลายต่อหลายอย่าง มันดูโหดร้าย มันดูบ้าบอ และมันดูไม่ดีมากไม่ว่าจะเป็นการบีบคอคน การเอาหัวไปโขกผู้เล่น หรือการสับศอกใส่ผู้เล่นใน NBA ซึ่งรอน อาร์เทสครับเคยบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันมีที่มาที่ไป ย้อนไปครับเมื่อในวัยเด็กของรอน อาร์เทสครับเมื่อเขาอายุ 13 ปีครับครอบครัวของรอน อาร์เทสไม่ได้มีเงินมากมาย ทุกคนพี่น้องรวมถึงญาติบางส่วนต้องอัดกันนะครับในอพาร์ตเมนต์ห้องเดียวกัน ซึ่งอพาร์ตเมนต์ของรอน อาร์เทสนั้นน่ะมีครั้งหนึ่งครับอัดกันนอนถึง 13 คน แล้วบังเอิญครับ ไฟเกิดไหม้ขึ้นมา เมื่อไฟไหม้เด็กอัดกันอยู่ในห้อง 13 คน ทุกคนหนีหัวซุกหัวซุนกลับมาได้ แต่แมวที่รอนอาร์เทสรักถูกไฟคลอกตายต่อหน้าต่อตาเขา เขาบอกว่านั่นคือจุดจุดหนึ่งของชีวิตเขาเลย เท่านั้นยังไม่พอครับ ผ่านมาอีกไม่กี่ปี รอนอาร์เทสได้ไปเล่นบาสกับเพื่อนๆในสนามเด็กเล่น เขาเล่นบาสเกตบอลกับเพื่อนอยู่ดีๆครับ แต่จู่ๆมีชายกลุ่มหนึ่งครับ เดินเข้ามาเป็นกลุ่ม และหักขาเก้าอี้ที่อยู่บริเวณข้างสนาม โดยหักเอาแค่เฉพาะขาเก้าอี้ แล้วถือขาส่วนที่หักนั้นน่ะมาแทงตรงหัวใจเพื่อนเขาต่อหน้าต่อตา เพื่อนของรอนอาร์เทสคนนั้นตายคาที่ นั่นจึงทำให้เขาเห็นเพื่อนตายต่อหน้าต่อตาครั้งแรกในชีวิต ซึ่งสองเหตุการณ์เหล่านี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เกินกว่าเด็กวัย 13 ปีจะรับได้ ในตอนนั้นครับ สภาพจิตใจของเขาไม่ปกติ มีญาติๆเขาบางคน รวมถึงคนรอบตัว แนะนำให้เขาไปหาจิตแพทย์ ซึ่งรอนอาร์เทสครับ เขาได้ปฏิเสธที่จะไปหาจิตแพทย์ เขาบอกว่ามันน่าตลก เพราะว่าถ้าคุณไปหาจิตแพทย์คนหนึ่ง เพื่อเล่าเรื่องราวให้ฟัง เพื่อขอคำปรึกษา เมื่อเดินออกมาจากคลินิกนั้นแล้ว คุณจะกลายเป็นตัวตลกสำหรับคนอื่นทันที รอนอาร์เทสครับ ไม่ไปหาจิตแพทย์ พร้อมกับบอกว่าเขาไม่ได้มีอะไรผิดปกติ เขาเป็นตัวของเขาเองอย่างนี้ตลอดเวลา อย่างไรก็ตามครับ ด้วยพรสวรรค์ของรอนอาร์เทสที่มีพรสวรรค์ด้านบาสเกตบอลที่ถือว่าสูงมาก เขาได้ถูก draft ในปี 1999 มาอยู่กับชิคาโกบูลในตอนนั้นครับ เมื่อถูก draft มาเสร็จแล้ว ตามกฎระเบียบของ NBA และของทีม จะต้องมีการนำผู้เล่นหน้าใหม่ มาซักประวัติ มาคุยกับทีมแพทย์ ถึงเรื่องโรคประจำตัว เรื่องสุขภาพร่างกาย แน่นอนครับว่าการซักประวัติผ่านไปได้ด้วยดี แต่เมื่อมีการซักประวัติถึงในประวัติของแพทย์ แพทย์ประจำทีมครับ ได้มีการถามรอนอาร์เทสบอกว่า คุณเคยป่วยไหม ครอบครัวคุณมีอาการผิดปกติทางจิตไหม คุณพ่อกินยาหรือเปล่า รอนอาร์เทสด้วยความที่ไม่รู้ครับ เขาบอกทุกอย่างไปหมดเลย แล้วเขาบอกว่าคุณพ่อของผม ท่านก็ทานยาแก้เครียดด้วย ซึ่งแน่นอนครับว่าแพทย์ประจำทีมของชิคาโกเล็งเห็นอะไรบางอย่างครับ จึงได้มีการจัดยาให้กับรอนอาร์เทสเป็นยาลดความเครียดเหมือนที่คุณพ่อเขากิน แต่มีขนาดโดสที่มันน้อยกว่า จัดมาให้กับรอนอาร์เทสกิน ซึ่งในช่วงแรกครับเขายอมรับว่าเขาได้กินยาตัวนั้นตามที่แพทย์ประจำทีมสั่ง แต่เมื่อเวลาผ่านไป 2 เดือน 3 เดือน เขาบอกว่าเขาไม่กินมันครับ เพราะเขาบอกว่ามันไม่ใช่ตัวตนเขา ผ่านไป 4 เดือนครับเขาได้มีการไปเจอกับแพทย์ประจำทีมอีกทีหนึ่งแพทย์ประจำทีมได้ถามว่าเขาได้กินยาตามที่ให้ทุกวันหรือเปล่า ด้วยความที่รอนอาร์เทสนั้นนะเป็นคนที่ไม่อยากให้เรื่องมันเยอะ เขาจึงบอกไว้ว่าผมกินมันทุกวันเหมือนที่คุณหมอสั่ง ทั้งที่ความจริงครับรอนอาร์เทสไม่ได้กินยาลดความเครียดที่แพทย์ประจำทีมชิคาโกให้กินเลย แต่แน่นอนครับว่ามันไม่มีผลกระทบอะไรมากมายในช่วงแรก จนกระทั่งครับจากชิคาโกบูลเขาได้ถูกเทรดย้ายไปอยู่ที่อินเดียนาเพเซอร์และในปี 2004 นั้นครับถ้ายังจำกันได้ในเดือนพฤศจิกายนปี 2004 เหตุการณ์ประวัติศาสตร์เกิดขึ้นครับ เป็นการตีกันนะครับระหว่างดีทรอยต์พิสตันและอินเดียนาเพเซอร์รอนอาร์เทสครับได้ไปสาวหมัดใส่คนดู ได้ไปมีเรื่องกับคนดูและแฟนๆ นั่นจึงทำให้เขาถูกแบนไป 86 นัด ในเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ เพื่อนร่วมทีมหลายคนได้รู้ถึงตัวตนของรอนอาร์เทส เจอร์เมนโอนิลในตอนนั้นถึงขั้นโกรธรอนอาร์เทสมาก บอกเลยครับบอกว่าไม่อยากจะคบกับรอนอาร์เทสต่อไปแล้ว หรือแลร์รี่เบิร์ดครับได้บอกตอนนั้นครับบอกว่าพยายามที่จะเอารอนอาร์เทสออกจากทีมให้ได้ สุดท้ายครับได้มีการไปสัมภาษณ์ภายในทีมครับถามว่ารอนอาร์เทสคุณรู้ตัวไหมว่าคุณผิดในเหตุการณ์นี้ ในเหตุการณ์ที่ไปต่อยคนดู ไปสาวหมัดใส่คนดูรอนอาร์เทสครับตอบหน้าตาเฉยครับบอกว่า ผมไม่รู้สึกผิด เพราะผมไม่ได้เป็นตัวต้นเรื่อง ถ้าผม ไม่โดนแก้วน้ำที่คนดูคนนั้นขว้างมาใส่ผม อารมณ์ผมคงไม่เกิดขึ้น ซึ่งรอนอาร์เทสได้บอกว่า สิ่งที่เขาทำนั้นมันไม่ผิด แต่ คนดูต่างหากที่เป็นคนที่ผิด ซึ่งแน่นอนครับว่าอาร์เทสบอกว่าเขาจะไม่ขอโทษคนคนนั้น ไม่ขอโทษเหตุการณ์ครั้งนั้น NBA จะแบนเขาก็แบนไป แต่ จะไม่ขอโทษ ซึ่งแน่นอนครับว่า คำตอบเหล่านี้ มันสร้างความไม่พอใจให้กับเพื่อนร่วมทีม และก็แลร์รี่เบิร์ดมาก และในตอนนั้นครับ หลังจากผ่านเหตุการณ์นี้ไปอีกสักระยะหนึ่ง รอนอาร์เทส ได้ไปบอกกับฝ่ายบริหารของทีมครับ บอกว่า ผม อยากจะเทรด ผมไม่อยากอยู่ที่นี่ต่อไปแล้วสบโอกาสพอดีเลยครับแลร์รี่เบิร์ดบอกว่าผมยินดี และการเทรดก็เกิดขึ้นครับ Sacramento Kings ส่งตัวเพยาเซยาโควิชมาให้ Indiana Pacers และ Pacers ส่งตัวรอนอาร์เทสไปให้กับ Sacramento Kings แต่แน่นอนครับว่าการย้ายทีมของอาร์เทสนั้นน่ะมันก็แค่เหมือนการย้ายสถานที่ แต่ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม สมาธิของรอนอาร์เทสยังไม่นิ่ง อาการน็อตหลุดของเขายังมีให้เสมอๆครับ ไม่ว่าจะเป็นทำร้ายฝั่งตรงข้าม มีเรื่องกับฝั่งตรงข้าม หรืออื่นๆอีกมากมาย แต่สุดท้ายครับ ในปี 2009 รอนอาร์เทสครับ ได้ย้ายมาเล่นที่ Los Angeles Lakers ซึ่งอาร์เทสบอกว่าเขาดีใจมากครับที่ได้มาเล่นที่นี่ เพราะเขาได้เจอกับดอนนี่วอลส์ครับ บอร์ดบริหารของทีม ซึ่งวอลส์เนี่ย อาร์เทสบอกว่า เป็นคนที่กู้ชีวิตเขาเลย วอลส์รับรู้ถึงปัญหาของรอนอาร์เทสครับว่ามีปัญหาในเรื่องของจิต มีปัญหาในเรื่องของสมาธิ ดอนนี่วอลส์ครับพาเขาไปพบกับจิตแพทย์ประจำทีมรอนอาร์เทสครับต้องมีคิวคุยกับจิตแพทย์ เดือนหนึ่งหลายต่อหลายครั้ง แต่เขาบอกว่าเขามีความสุขที่ได้ไปเจอ แล้วเขารู้สึกว่าเขาได้ปลดปล่อยตัวเองมากขึ้น อาร์เทสบอกว่านี่คือบ้านของเขา แน่นอนครับว่าการพบจิตแพทย์ในครั้งนั้น การเจอกับดอนนี่วอลส์ซึ่งรับรู้รับฟังและเข้าใจถึงปัญหาของเขา ทำให้เขาผ่อนคลายมากขึ้น รวมถึงมีการทบทวนกับพฤติกรรมในอดีต ที่ทำให้เพื่อนร่วมทีม เพื่อนร่วมลีกนั้นต่างเกลียดเขา เขาพบกับจิตแพทย์ประมาณ 2 ปีครับ สุดท้าย เขาได้มีการประกาศครับ เขาจะเปลี่ยนชื่อ จากรอนอาร์เทสเป็นเมตตาเวิลด์พีซหรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือ เมตตาโลกสันติ ซึ่งชื่อนี้ หลายคนก็ถามว่ารอนคุณจะเปลี่ยนมันทำไม ทำไมคุณไม่เปลี่ยนพฤติกรรมของคุณ รอนอาร์เทสบอกว่าตอนนี้ จิตใจเขานิ่งมากกว่าปกติ และสิ่งที่เขาเปลี่ยนชื่อเป็นเมตตาเวิลด์พีซนั้นเพราะว่าเขารู้สึกสงบขึ้น เขารู้สึกมีสมาธิดีขึ้น และที่สำคัญก็คือว่า จะไม่มีใครกล้ามาด่าเขา ซึ่งเขาได้ให้เหตุผลครับบอกว่าต่อให้แฟนๆเกลียดผมมากขนาดไหนก็ตาม อย่างน้อยๆพวกเขาคงไม่สามารถจะบอกว่า ฉันเกลียด World Peace หรือฉันเกลียดความสันติของโลกได้ ซึ่งแน่นอนครับว่ามันเป็นเหตุผลที่ค่อนข้างเข้าใจได้ค่อนข้างยาก สื่อเขาได้มีการจับตามองเมตตา World Peace ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม หรือจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรไปในด้านที่ดีขึ้นมาก ซึ่ง World Peace ครับได้บอกว่าเขามีการปรับเปลี่ยนทุกอย่าง ใจเขานิ่งขึ้น สมาธิเขาดีขึ้น และไม่น็อตหลุดเหมือนเมื่อก่อน แน่นอนครับว่าความขำขันเนี่ยมันออกมาเยอะมากสำหรับเมตตา World Peace การให้สัมภาษณ์ในสื่อต่างๆนั้นน่ะ เต็มไปด้วยความขำขัน และมีมุกฮาๆเสมอ เช่น ในปี 2010 ครับเขาบอกว่าเขาจะฟ้องโรงแรมเคอร์วินที่เขาไปพัก เพราะโรงแรมนั้นน่ะมีผีมาหลอกเขา ซึ่งผีตัวนั้นน่ะขึ้นมาลูบหน้าขาของเขา แล้วก็ไปคลำที่กล่องดวงใจของเขา เขาต้องการจะฟ้องโรงแรมนี้ ซึ่งสื่อก็ไม่รู้ว่าเขาพูดเล่นหรือเขาพูดจริง ซึ่งเมตตา เวิลด์ พีซครับ หลังจากที่มีการเปลี่ยนชื่อมา หลายคนก็บอกว่าเขายังเป็นเหมือนเดิม หลายคนก็บอกว่าตัวของเขานั้นน่ะมีความแตกต่างจากเดิมค่อนข้างมาก อย่างน้อยๆครับ เมตตา เวิลด์ พีซเขาบอกว่า เขาสงบขึ้น และเขามี 3 จุดครับที่อยากจะแนะนำทุกคน เขาบอกว่าคุณต้องยอมรับตัวเอง ยอมรับปัญหาตัวเอง อันดับที่ 2 คุณต้องมีการระบาย ระบายกับใครสักคน ซึ่งในกรณีของอาร์เทสนั้น เขาระบายกับนักจิตวิทยา และที่สำคัญก็คืออันดับที่ 3 คุณต้องมีการแก้ไขปัญหาของคุณ ซึ่งเมตตา เวิลด์ พีซก็ได้ไปแก้ไขปัญหานั้นจากพฤติกรรมตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนชื่อที่ส่งผลต่อจิตใจ จนทำให้พฤติกรรมของเขาเป็นอีกแบบหนึ่ง และได้มีการถามครับว่าเมตตา เวิลด์ พีซ ถ้าคุณมาอยู่ในยุคนี้คุณจะดีขึ้นไหม ซึ่งเมตตา เวิลด์ พีซครับบอกว่าเขาจะดีขึ้นแน่นอน เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคที่มีโซเชียลมีเดีย ถ้าเขารู้สึกไม่สบายใจอะไร เขาแค่โพสต์ลงไป คนก็จะเข้ามาให้ความช่วยเหลือเข้ามาคอมเมนต์เขาอย่างมาก นั่นคงทำให้เขามีที่ระบาย ซึ่งเขาบอกว่าเขาทำให้มีที่ระบาย และเขาจะดีขึ้นแน่นอน นอกจากนั้นครับเขายังบอกว่า ชีวิตของเขา การยอมรับ การแก้ไข และการระบายคือ 3 จุดนะครับที่ทำให้พฤติกรรมของเขามีการปรับเปลี่ยน เวิลด์ พีซบอกว่าแม้ว่าจะมีใครบอกว่าตัวเขาบ้าก็ตาม แต่ เขาคิดว่าตัวเขานั่นนะมีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูง สุดท้ายครับเรื่องราวของเมตตา เวิลด์ พีซก็ถูกทำมาเป็นสารคดีที่บอกถึงตัวตนของเขา บอกถึงปัญหาของเขา บอกถึงจุดที่ต้องแก้ไข ชื่อว่าสารคดี Quiet Storm The Ron Artest Story ซึ่ง Ron Artest ครับได้บอกว่าไมเคิลจอร์แดนเคยมีสารคดี Come Fly With Me เพื่อบอกถึงความยิ่งใหญ่ของตัวเอง แต่สารคดีของเขานั้นเป็นสารคดีที่นักบาสเกตบอลและแฟนๆทุกคนควรที่จะดูมากกว่าสารคดี Come Fly With Me และนี่ครับก็คือเรื่องราว การเปลี่ยนตัวตนของรอน อาร์เทสหรือเมตตา เวิลด์ พีซ เพื่อนๆสามารถเข้ามาชมช่องทางของ Main Stand กันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นใน YouTube ใน Facebook หรือในเว็บไซต์ www.mainstand.co.th หรือสามารถเข้าฟังได้ทางพอดแคสต์ไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Spotify Podcast หรือ SoundCloud Podcast และในวันนี้ครับผมเอวัชรินทร์ จตุชัยหรือ เอ๋ NBA ในรายการ In the Zone ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast